พระธรรมหนุนใจ เทศกาลเตรียมรับเสด็จ ทรงมาบังเกิดเพื่อเรา พระผู้ช่วยให้รอด วันพุธที่ 31 ธันวาคม 2025 หัวข้อ ความเดือดร้อนที่ไม่คาดคิด ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 2 กล่าวว่า พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮม แคว้นยูเดีย ในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็ม ถามว่า กุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้น เราจึงมาหวังจะนมัสการท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกสงสารโหราจารย์เหล่านั้น เขามาจากตะวันออกอย่างบริสุทธิ์ใจ คาดหวังว่าจะได้ไปเยี่ยมกษัตริย์ที่เพิ่งประสูติ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เขามองหาพระองค์ในพระราชวังของกษัตริย์แห่งยูเดียเป็นอันดับแรก แล้วจะหารัชทายาทแห่งบัลลังก์ได้ที่ไหนอีกเล่า พวกเขาไม่รู้ว่าทารกนั้นไม่ได้มาจากตระกูลเฮโรด เขาไม่รู้ว่าเฮโรดเป็นปีศาจร้ายที่พร้อมจะฆ่าเด็กเล็กๆ เพื่อปกป้องบัลลังก์ของตน ดังนั้นด้วยเจตนาที่ดีที่สุด เขาจึงเข้าไปอยู่ในเรื่องราวอันน่าสยดสยอง ข้าพเจ้าหวังว่าเขาจะไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นกับเราได้เช่นกัน ด้วยความไร้เดียงสา เราสามารถพูดหรือทำอะไรบางอย่างที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมได้ ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจ เรายอมสละชีวิตเพื่อแก้ไขมัน แต่เราก็ทำไม่ได้ และนั่นทำให้หัวใจเราแตกสลาย หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ พระเจ้าทรงเข้าใจและทรงโศกเศร้าแทนคุณ พระเยซูเองคงทรงทราบว่าการประสูติของพระองค์นำไปสู่ความตายของบุตรคนอื่นๆ ขอให้พระองค์ทรงปลอบโยนคุณ และหากคุณเคยกลัวว่าตัวเองมีความรู้สึกผิดจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้พระเยซูทรงจัดการกับเรื่องนี้ด้วย เพราะนั่นคือเหตุผลที่พระองค์ทรงเสด็จมาบนโลกนี้ เพื่อทรงขจัดบาปและความรู้สึกผิดทั้งหมด และทรงเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเรา พระองค์ทรงปรารถนาให้คุณได้รับการรักษาและเป็นสุข พระองค์ทรงสิ้นพระชนและคืนพระชนเพื่อทำให้คุณเป็นเช่นนั้นด้วย และพระองค์ทรงเรียกคุณมาหาพระองค์ด้วยความรัก เราอธิษฐาน พระเยซูที่รัก พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอทรงช่วยด้วย อาเมน